สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ฟ้าขออนุญาตมาแสดงความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับข้อเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายม็อบหรือว่าฝ่ายค้านนะคะ แล้วก็พยายามสร้างวาทกรรมว่ารัฐบาลแพทองธารเป็นรัฐบาลขายชาตินะคะ สิ่งที่ฟ้าจะพูดต่อไปนี้เป็นข้อมูลที่ฟ้าหาได้ตาม Google ทั่วไปนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าที่ฟ้าอยากมาพูดก็คือ อยากจะสื่อสารไปให้เพื่อนๆนะคะ ที่มีคำถาม อยากรู้และสนใจเรื่องนี้แต่ไม่มีเวลาจริงๆ เพราะว่าต้องทำมาหากินเนาะฟ้าขออนุญาตสรุปสั้นๆนะคะ ไม่ลงรายละเอียดลึกนะคะ แต่ฟ้าจะแนบ เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ นะคะ ให้ใต้เม้นต์นะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากอ่านเพิ่มเติมนะคะ เอ็ม โอ ยู คือบันทึกความเข้าใจค่ะ เอ็ม โอ ยู เกิดขึ้นในยุครัฐบาลชวนหลีกภัย คือ เอ็ม โอ ยู สี่สาม เป็น เอ็ม โอ ยู ที่บันทึกความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนทางบก เอ็ม โอ ยู สี่สี่ เกิดขึ้นในรัฐบาลทักษิณชินวัตร เป็นบันทึกความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล คำถามและเหตุผลของฝ่ายที่เรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิก เอ็ม โอ ยู เท่าที่ฟ้าดูข่าวนะคะ คือ หนึ่ง ไทยเสียเปรียบ สอง กัมพูชาละเมิดข้อตกลงมากกว่า หกร้อย ครั้ง สาม พื้นที่ทับซ้อนไม่เคยมีจริง มีตอนที่รัฐบาลทักษิณชินวัตรไปเซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ฟ้าขออนุญาตตอบคำถาม สาม ข้อนี้นะคะ ข้อแรกคือไทยเสียเปรียบ คำว่าไทยเสียเปรียบก็เลยต้องการจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู เพื่อร่างใหม่ คำถามของฟ้าคือ ใครจะยอมเสียเปรียบคะ ถ้าเราร่างใหม่เพื่อให้เราได้เปรียบ แล้วกัมพูชาจะยอมเสียเปรียบเราเหรอคะ ในขณะเดียวกันฮุนเซนก็พยายามอยากจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สาม และ สี่สี่ ทำไมมันสอดคล้องกันคะ ฮุนเซนอยากยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ เพราะคิดว่าตัวเองจะเสียเปรียบ หรือคิดว่าถ้ายกเลิกแล้วตัวเองจะได้เปรียบคะ ในระหว่างที่เราจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู หรือยกเลิกไปแล้ว ระหว่างรอร่างขึ้นมาใหม่ คุณจะมั่นใจได้ยังไงว่าฮุนเซนจะซื่อสัตย์ และฮุนเซนจะไม่ไปฟ้องศาลโลกว่าขนาดมี เอ็ม โอ ยู ที่ตกลงกันแล้ว ไทยยังไม่อยากเจรจา ไทยยังอยากยกเลิก หมายความว่าการคุยข้อพิพาทพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยไม่เป็นประโยชน์ทำไม่ได้ ไม่มีความคืบหน้าศาลช่วยตัดสินลงมาทีว่าพื้นที่นี้เป็นของใคร โดยยึดหลักและอ้างสิทธิ์แผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่ศาลเคยพิพากษาและตัดสินเขาพระวิหารลงมาแล้วเมื่อปีสองห้าศูนย์ห้า ถามว่าฮุนเซนทำแบบนี้ได้ไหมได้ค่ะ และเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าข้อตกลงใน เอ็ม โอ ยู สี่สี่ เนี่ย ฟ้าพยายามเอาข้อมูลนะคะที่เกี่ยวข้องที่สุด ที่หลายคนคิดว่าเราจะเสียผลประโยชน์ตรงนี้แล้วเราจะยึดหรือยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยเพื่อนๆอ่านดูค่ะในเนี้ย มีข้อไหนบ้างคะที่เรายอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนทำให้เราเสียเปรียบ ไม่มีนะคะ และที่บอกว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงกว่า หกร้อย ครั้ง เลยต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู นี่อยู่มาตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่รัฐบาลชวนหลีกภัย รัฐบาลประยุทธ์ก็อยู่ค่ะทำไมไม่ยกเลิกคะ ถ้าเราเสียเปรียบและถ้าเขาละเมิดขนาดนั้นทำไมไม่ยกเลิกคะ ในทางกลับกันรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา ประสานงานต่อและเจรจาเกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ กับทรัพยากรใต้ทะเลมหาศาลนะคะ ท่านยังไปเจรจาต่อและพลเอกประวิตรคือประธานเจรจาค่ะ ถ้ามันไม่ดีถ้าเราเสียเปรียบทำไมไม่ยกเลิกคะ ใช่ค่ะมันเคยมีความพยายามที่จะยกเลิกในรัฐบาลอภิสิทธิ์ แต่ยกเลิกเพียงเพราะอยากแก้เผ็ดท่านทักษิณเท่านั้น จุดประสงค์การยกเลิกไม่ได้เพื่อชาติหรือเพื่อปกป้องชาติใดๆเลย และข้อต่อมาบอกว่าพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไม่เคยมีจริง มีตอนที่รัฐบาลทักษิณไปเซ็น เอ็ม โอ ยู เป็นความเข้าใจผิดอย่างมหันต์เลยค่ะ พื้นที่ทับซ้อนเป็นเหมือนกันทั่วโลกนะคะ ทั่วโลกมีพื้นที่ทับซ้อนค่ะ เช่นเดียวกับไทยกับกัมพูชากับมาเลเซียกับเวียดนามกับลาวค่ะ ถ้าพื้นที่ไหนเราใกล้ชิดกันและติดกับทะเลมันต้องทับซ้อนกัน เพราะเรายึดหลักกฎหมายสากล กฎหมายระหว่างประเทศเรียกว่ากฎหมายอันคอของ ยู เอ็น ค่ะ กฎหมายอันคอระบุว่าให้แต่ละประเทศกำหนดเส้นฐานของแต่ละประเทศมา แล้วไปแจ้งที่ ยู เอ็น เส้นฐานวัดจากอะไรรายละเอียดฟ้าไม่แน่ใจนะคะ ฟ้าไม่อยากจะพูดว่าสิ่งที่ฟ้าเข้าใจมันถูกหรือเปล่ากลัวผิดนะคะ และเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าอ่าวไทยมีความกว้างแค่สามร้อยห้าสิบไมล์ทะเลค่ะ แล้วถ้าเราวัดจากเส้นฐานออกมา สิบสอง ไมล์ทะเลเรียกว่าทะเลอาณาเขต ถ้าเราวัดจากเส้นฐานออกมา ยี่สิบสี่ ไมล์ทะเลเรียกว่าเขตต่อเนื่อง ถ้าเราวัดจากเส้นฐานออกมา สองร้อย ไมล์ทะเลเรียกว่าเขตเศรษฐกิจจำเพาะ นี่แหละค่ะ เพราะว่าเขตเศรษฐกิจจำเพาะเนี่ยมันมาทับซ้อนผลประโยชน์ใต้ทะเลที่มีมหาศาลเนี่ยค่ะ มันถึงมีปัญหากันไงคะ และมันเป็นไปไม่ได้ที่แต่ละประเทศขีดเส้นฐานออกมา สองร้อย ไมล์ทะเล มันจะไม่ทับซ้อนกันถูกต้องไหม เพราะว่าอ่าวไทยมีความกว้างแค่ สามร้อยห้าสิบ ไมล์ทะเล แล้วแต่ละประเทศขีดเข้ามา สองร้อย ไมล์ทะเล สองร้อย ไมล์ทะเล ทุกประเทศขีดมาเหมือนกัน มันจะไม่ทับซ้อนกันได้ยังไงคะ นี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็นพื้นที่ทับซ้อน และทำไมมันถึงต้องมี เอ็ม โอ ยู ไว้เป็นกรอบเจรจา ไว้เป็นข้อตกลงตรงกลางเนี่ย ถ้าเราไม่มีตัวกลางตรงนี้แล้วเราจะเอาหลักไหนไว้เจรจาคะ เพราะการที่เราเซ็น เอ็ม โอ ยู ไว้เราก็ไม่ได้บอกว่าเป็นของใครของใคร ส่วนมากหลักๆก็คือเจรจาหาผลประโยชน์ร่วมกันพัฒนาร่วมกันค่ะ ไม่มีอะไรที่บอกว่าสิ่งนี้เป็นของเขมรสิ่งนี้เป็นของไทย ไม่มีเลย นี่แหละค่ะถึงเป็นเหตุผลว่าเราต้องมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ไม่ควรยกเลิก การยกเลิกคือการพยายามขายชาติ และไม่พยายามปกป้องชาติค่ะ ในความรู้สึกฟ้านะคะ